สาวน้อยคิ้วโก้หน้ากลมผมยาวคนนี้เป็นโรคกลัวการเข้าสังคม แต่เพื่อนๆทางห้องนั้นกลับเชิดชูเธอให้เป็นเหมือนเทพธิดา ในวันเลือกตั้งคณะกรรมการห้องก็เป็นไปตามคาด โชโกะจังได้รับการโหวตเป็นเอกฉันท์จากคนทั้งห้องให้เป็นหัวหน้าห้อง โชโกะจังประหม่าจนตัวสั่น แต่ครูประจำชั้นกลับคิดว่า
武者震いか。やる気満々だな、コミ。
ส่วนทานาโนะของเราตั้งใจจะเสี่ยงชีวิตลงชิงตำแหน่งหัวหน้าห้อง แต่อยู่ๆโอซานะก็ยืนขึ้นและคัดค้านที่โชโกะจะเป็นหัวหน้าห้อง ทันทีที่จบประโยค โอซานะก็ตกเป็นเป้าโจมตีของทุกคนทำเอาทาดาโนะและโชโกะซาบซึ้งใจมาก แต่ต่อมา
さんは学級委員長なんかに収まる器じゃないだろう。確かに。やった僕は古見さんにもっと上の階級を要求する。
จึงมีการโหวตสถานะตั้งแต่หัวหน้าไปจนถึงเทพธิดาเลยทีเดียว จนในที่สุดมติก็เป็นเอกฉันท์โชโกะจังรับตำแหน่งเทพธิดา ซึ่งครูประจำชั้นก็เห็นดีเห็นงามด้วย ดังนั้นตำแหน่งหัวหน้าห้องจึงว่างลง และทาดาโนะก็ได้เป็นหัวหน้าห้องจำเป็นแทน เขารู้สึกเหมือนเป็นแพะรับบาปยังไงอย่างนั้นเลย ระหว่างพักโอซานะก็ชวนโชโกะไปเล่นเกมกับเพื่อนๆ ซึ่งพวกเพื่อนๆต่างรู้สึกหายใจหายคอไม่ทั่วท้องกันเลยทีเดียว
神が権限なさるのか。
โอซานะอธิบายกติกาในการเล่นเกมและเริ่มเล่นทันที ทาดาโนะยังไม่เข้าใจกติกาเลย แต่โชโกะกลับเล่นชนะด้วยการล็อกผล เอ้ย ช่วยเหลือจากทุกคน ต่อมาก็เข้าสู่ sudden death คนแพ้ต้องทำหน้าจุ๊บ ทุกคนพากันตื่นเต้น ใช่แล้ว ใครๆก็อยากเห็นโชโกะทำท่าจุ๊บทั้งนั้น เกมจึงเริ่มขึ้น
ケチだけ。
ずれ
三ニョキ。
4ニョキ4ニョキ。
สุดท้ายเหลือแต่ทาดาโนะกับโชโกะ ถ้าทาดาโนะของเรากล้าแพ้ เกรงว่าซีรีส์เรื่องนี้คงต้องจบแต่เพียงเท่านี้แหละ ไอ้แม่เย็กจะทำยังไงดีวะ